ได้ดูการ
เราต้องลงนิดนึงก็พอละจริงๆรู้สั่งนะบอกแกไว้สิ
ใช่เกี่ยวเรื่องสุขภาพด้วยไง
ใช่
อย่างหนึ่ง
ถ้าไม่ผอมนะไม่ต้องใช้ตังค์แน่เลย
เออขอ
ไม่เกี่ยวเรื่องสุขภาพด้วย
แต่เจมแกต้องง
นี่ยังไม่ได้กินนะ
โทษนะตอนนี้ตอนนี้กี่โลอะประมาณ
เก้าสิบ
ถ้าลดสักห้าโลสวย
แปดสิบ
กำลังสวย
แปดสิบจะสู้ไป
ไม่สู้หรอกเพราะว่าเราเป็นคนเนื้อแข็งไม่ได้เนื้อเหลว
เอาลองสักห้าโลก่อนได้มันได้ก่อนไหมฮะ
ห้าโล
เดี๋ยวนี้ไอ้
ห้าโลก่อน
ทางตลาดอยู่นะทางนั้นชุบครึ่งหนึ่งทางไปแม่มันซ่อมเดินแล้วก็เดินซ่อมทำใหม่ทำใหม่มันได้อยู่ข้างหน้า
เผาแล้ว
แล้วเราไหว้เสร็จลองไปดูก่อนถ้าเราคืนนี้จะเดินก็
คือเรื่องพา
พวกอะไรเนี่ย
เดินดูดูก่อนว่า
ไม่ไหวต้องต้องเดินแล้วไม่ไหวมันมาแล้วไม่ได้เดินเลยนะ
ไม่ไม่ว่ามันมันตอนนี้ซ่อมอยู่ครับทำไม่เปิดไม่กี่ร้านเราไปดูก่อนแล้วกัน
ไม่ได้ร้าน
เราพอ
นี่นี่เราขึ้นไปหาอันเนี้ยว่าสวดที่อันเนี้ยเลย
จะเอาไหมจะเดินไหม
ไปสวดบทสั้น
ไม่ที่อันเนี้ยข้างบนสูงๆเลยใช่ปะ
อ่าพรุ่งนี้เช้า
สูงพรุ่งนี้เช้า
สวดพรุ่งนี้เช้าเลย
ไปสวด
กินข้าวเช้าเสร็จแล้วเราไปสวด
วันนี้ที่วัดใช่ไหม
วันนี้ไป
ที่ที่ไปไปไปที่ที่แบบที่ท่านท่านสำเร็จตรงนั้นก่อน
พรุ่งนี้ไป
พรุ่งนี้ไป
วันนี้ไม่ใช่เหรอ
วันนี้ไปวันนี้
แต่วันวันเดี๋ยวก่อนจะไปเนี่ยจะไปที่วัดที่ท่านปฏิบัติธรรมอ่าแล้วไปดูองค์ของท่าน
สวย
อยู่ในนี้คือเป็นวัดแรกอยู่ที่นี่เลยแล้วแล้วหลังๆนี่คือสร้างเลยแต่วัดเจ๊หมุยเจ๊หมุยขยับแม่
ก็
ท่านน่ะไปบวชที่วัดท่านไปบวชที่วัดนี่เกาะดอกท้ออ่ะที่ก่อนที่เราจะเข้ามา
ที่
เมเมเดี๋ยวไปพรุ่งนี้พรุ่งนี้
ข้างหน้าหนึ่งนาที แล้วก็ลงรถแล้วก็เดินเข้าไปไปไหว้เจ้าไหว้เจ้าเสร็จแล้วข้างๆวัดมีตลาด แล้วก็พาไปดูหน่อย แต่ตอนนี้ตลาดเขาอะปิดไปครึ่งหนึ่งเพราะว่าเป็นปั้นเก่ามาก ถ้าอยู่ต่อไปจะอันตรายจะพัง เพราะฉะนั้นพอปิดไปครึ่งหนึ่งจะเหลือไม่กี่ร้านเองพาไปดูของหน่อยออกมาแล้วก็
ตีสามอะ
คืนนี้
หน้าประตูคนแรกเลยตอน
ในโรงแรม
ตีสาม
อาหารเจ
เปิดประตูปุ๊บวิ่งเข้าคนแรกเลย
อาหารเจ
ที่บวชที่เนี่ย
นี่ถ้าไม่ไม่มีเรือลำนั้นนะ ใช่ ตามแม่เดินเดี๋ยวเนี่ยแล้วเจ้าเจ้านะจิกเจ๊จิกเจ๊เจ้าเจ้า
มันว่ายเป็นระเบียบ
เนื้ออีอีดูอะไรเนี่ยเดียวกันหมด
อาคาร
ไปเลยไปก่อนแล้วค่อยมา
ไม่ใช่ว่าว่ายเป็นตัว ถ่ายถ่ายไป
เป็นเมืองไทยแล้วมึงเอ้ยแทงหวยแล้ว
ได้แทงหวยแทงหวย ปู่สมเฝ้าซาปู
เมื่อกี้ไปถามมาแล้ว
แพง
มันเอาตั้งแปดพันเหรียญ
ไปพันเหรียญแล้วตกเอ้ยระวัง
ระวังระวัง
ครับครับเห็นแล้วเห็นแล้ว
สี่หมื่น
สี่หมื่นกว่า โอ้โหไปพันเหรียญนี่สี่หมื่นกว่าเลยเหรอไม่เอา
ดูดูแถวนี้อาจจะถูกกว่าปู่
ต้องลองลองลอง
แถวนี้ก็มี
ลองเซิร์ฟเซิร์ฟ
ระวังระวังนะ
เงินสามกว่าสามร้อยเหรียญต่อคน
เนี่ยเขาได้สร้างเมืองจีนได้เร็วมาก
โอ้โหเร็วจริงๆ
เร็วจริง
ไอ้เฮียงมันไม่ไม่เคยเจอแบบนี้เหมือนกัน
แล้วเดี๋ยวนี้โอ้ปั๊บเดียวขยายขยายยังมองจำไม่ได้ปีปีหนึ่งเปลี่ยนแปลงตลอด.